เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Rollercoin ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุน เป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมสายฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาฟิวชั่นเครื่องขุดกัน ก็เนื่องจากตัวของพื้นที่ของผมมันไม่พอแล้วนะ มันเต็มทุกชั้นเลยนะครับ แล้วมันก็ขยายต่อไม่ได้แล้วนะ ก็เนื่องจากตัวของ Rollercoin เนี่ยก็ได้อัปเดตในเรื่องของตัว UI ใหม่ เพื่อนๆจะเห็นว่าภาพมันชัดขึ้นสวยขึ้น ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่เห็นผลนะแล้วก็ส่วนตัวของแบตเตอรี่ก็ได้แก้ไขใหม่นะครับ ให้มันไปถึงสีเขียวก่อนนะครับ ค่อยกดเติมนะทุกคน เพราะว่าสมมติถ้าเพื่อนๆหมดนิดนึงแล้วเพื่อนกดเติมมันคือจะเต็มเลยนะครับ เหลือสักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปเล่นเกมให้มันเพิ่มในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ แล้วในหมวดเกมเนี่ยนะครับมันเป็นหมวดที่แจกของรางวัลเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เครื่องขุดนะ แล้วก็ตัวของเหรียญในเกมนะครับ ก็คือเขาอยากให้ทุกคนอะมาเล่นเกมนะครับโอเคนะครับก็ตามหัวข้อวันนี้ของเราเดี๋ยวเราไปดูเครื่องขุดกันก่อนนะครับเนื่องจากเครื่องขุดของผมเนี่ยมันมีซ้ำกันเยอะทุกคน ถ้าเครื่องขุดไหนเราซ้ำกันอะเราก็เอามารวมกันได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่ว่างนิดๆหน่อยๆปะปนกันไปนะครับค่อยจัดใหม่นะแต่ก่อนมันก็ดูเรียบร้อยนะครับนี่เรามาดูชั้นสุดท้าย เราจะเห็นเครื่องขุดตัวนี้นะครับเป็นเครื่องขุดธาตุน้ำ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับตัวของไฟลี่นะครับไฟลี่แดนเซอร์นะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตัวนี้นะหรือว่าฟิวชั่นตัวนี้กัน วิธีการฟิวชั่นนะครับตอนแรกผมก็งงฟังก์ชันตรงนี้มากเพราะทุกทีมันจะง่ายนะครับในการเข้านะโอเคนะครับมาตรงที่กล่องเก็บของของเรานะครับแล้วก็มาเลือกตรงที่ miner นะครับก็คือเครื่องขุดเราแหละก็คือเนื่องจากผมมาได้เตรียมพร้อมในเรื่องของตัวทรัพยากรในการซื้อเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะเห็นว่านะครับมันจะขึ้นนะครับเราสามารถกดฟิวชั่นได้ทั้งหมด 14 เครื่อง ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการฟิวชั่นให้กำลังขุดมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่าตัวของโบนัส power นะครับเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะ เอาง่ายก็คือว่าถ้าเราเล่นตอนนี้อยู่เราไม่ทำอะไรกับตัวเกมเลยอ่ะค่า div เราจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ตัวเงินเราอ่ะจะได้น้อยลงนะครับก็คือมันต้องมีการพัฒนาในเรื่องของตัวเหมืองเราด้วยนะครับตอนนี้กำลังขุดผมจะไป100 ล้านแล้วนะครับตอนนี้อยู่ 86 ล้านนะก็ กำลังพยายามเพิ่มขึ้นไปนะครับโอเคนะครับถ้าเราเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับมันจะมีนะครับฟังก์ชันตรงนี้ให้เราเลือก ตัวของ power ก็ได้นะครับนี่นะตัวของ heart rate power นะครับผมก็จะ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเลยจริงๆผมก็จะเตรียมตัวฟิวชั่นในตัวนี้แหละนะครับตอนนี้ผมมีเหรียญ Rollercoin อยู่ 9.8 ก็มีการเอาแบบแลกเศษแลกส่วนหรือว่าแลกอะไรที่แบบมันถอนไม่ได้นะครับเพื่อที่จะเอามานะก็สำหรับในเรื่องของการถอนวันนี้น่าจะเป็นตัวของ Matic น่าจะถอนได้ Matic ถอนได้5นะครับก็ได้ตังค่าข้าวอยู่ <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตอัปเกรดหรือฟิวชั่นอะไรไปเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูทรัพยากรก่อนนะครับว่ามันใช้อะไรนะก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะกดไปเลยนะครับเดี๋ยวจะพาซื้อให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับนี่นะครับเราก็จะได้ตัวของ point เราก็ได้ตัวของ reward นะครับหรือว่าตัวของเหรียญ season นะ roller season นะครับเมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับเราก็ควรที่จะกลับเอาไปใส่นะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไม่ไปใส่นี่กำลังขุดเราหายนะครับเนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวที่ ดีพอสมควรนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ไงนะเป็นตัวแรกเลยนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมขอ ปลดก่อนละกันนะครับ move ย้ายมานี่ แล้วเอาตัวนี้ขึ้นไปนะครับ เพราะมันจะได้กำลังขุดที่มากขึ้น ไอชั้นนี้มันได้เท่าไหร่ ชั้นนี้ไม่ได้ 0.5 นะครับ ชั้นที่เราไว้อยู่น่าจะ 0.1 ไม่มี <laughs> อย่างเกลืออย่างไก่ <laughs> เพิ่งรู้ว่ามันน้อยมากเลยเนี่ย เอ้ย แล้วดูชั้นนี้ที่เท่าไหร่วะ 3% เลยเหรอ แต่ 3% ตัวนี้มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ มันแรงสู้เครื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 100,000 เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ เราต้องเช็คดีๆนะทุกคนนะ อู้อันนี้แรงกว่าเยอะเลย move ครับ แล้วก็ย้ายนี้ออกมา เพราะไอ้ตัวนี้มันให้กำลังขุดเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราดูชั้นนี้นะ 3% แปลว่าตัวนี้ ย้ายไปข้างบนนะครับ นี่นะ เพราะมันน้อยกว่ากัน เนี่ยมันต้องมานั่งจัดแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ดูจริงๆ เราจะเสียในเรื่องของตัวกำลังขุดไปเลยนะครับ นี่ อ่ะ ตอนนี้กำลังขุดของผมนะครับ อยู่ที่ 84 ล้านนะครับ จะไป100 ล้านก็ไม่ไปสักทีนะ ผมพยายามให้มันดันไป100 ล้านอยู่ แล้วก็ในเรื่องของตัวโดสคอยที่ขุดอยู่นะครับ จะอยู่ที่ 0.02 ก็คือทุก 10 นาทีในการขุดนะครับ ก็ชั่วโมงหนึ่งมี 60 นาทีก็คือ 6 ครั้งอ่ะ เพื่อนๆก็เอาตัวเนี้ยไปคูณ 6 นะครับ ก็จะได้ reward มานะครับ เข้ามาในตัวนี้แหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็นั่งเล่นเพลินๆไปสำหรับใครที่แบบว่าเบื่อๆเกมไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปลองซื้อของให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นของที่ ให้พลังงานที่ เยอะที่สุดแล้วกันนะครับกำลังขุดเยอะที่สุดนะ ถ้าเรามากดตรงนี้นะครับ มันก็จะแนะนำไปตัวนี้ให้เรานะครับ แต่ตัวนี้มันก็โหดเกิน1ไป2เลยนะครับ ผมลองคำนวณแล้วตังค์ไม่พอนะครับ ก็วิธีหลักๆ เราก็ลองกดดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าตัวไหนที่มันจะพอเป็นไปได้นะครับ จะมีเลเวลด้วยนะครับผม ตอนนี้คือเราต้องการที่จะ burn NFT ออกไป ให้มันสอดคล้องกับตัว เหมืองที่เรามีอยู่นะครับ จริงๆมันต้องควรจะเวล2หมดแล้วนะ ผมก็เพิ่งมาตระหนักแล้วก็เพิ่งมานึกคิดได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะอัปเกรดไอ้ตัวนี้แล้วกันสีแดงนะครับ ก็จากแสนนะครับ เราได้โบนัสเท่าไหร่ เพิ่มมา 0.1% โคตรน้อยเลย <laughs> อ่ะ เอ๊ะทำไมตัวนี้มันเพิ่มมาดีอ๋อ แต่ตัวนี้กำลังขุด เพิ่มขึ้นอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้นะครับ อันนี้602น่าจะพอ เนี่ยผมก็จะมานั่งทำแบบนี้นะครับ ประมาณทุกอาทิตย์แต่ก่อนอะทำ2วันทำ2วันทำแต่เดี๋ยวนี้คือแบบไม่ได้ทำเลย <laughs> เดี๋ยวต้องมานั่งทำนะ เอ้ยแต่มันจะแบบมันบีบให้เราบังคับไปตัวให้ขาไปตัวนี้จริง เราไม่อยากเอาตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะมันมี2ใช่ปะ สเต็ก เครื่องขุดสเต็ก อ่ะ เครื่องขุดสเต็กก็ได้ 339 มันอยากให้เราทำตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีแค่2ชิ้นไง ก็2ชิ้นรวมเป็น1ใช่ไหมล่ะ โอเคนะครับ เราก็ซื้อไปเลย ครับอ่ะกลับมาห้องเดิมนะครับ แล้วก็จริงๆก็จะแนะนำให้เราเลย เพราะว่ามันต้องแนะนำไปตัวนี้ให้เรา burn ตัวนี้ออกไปก่อน เมื่อกี้เท่าไหร่วะ ลืม <laughs> กลับไปใหม่ รีบกดเกินลืมเฉย ไปนะครับ331นะครับ ต้องเอาไปเป๊ะนะทุกคนนะ เพราะว่าเผื่อเราเอาไปใช้อัปเกรดเครื่องเล็กหรือว่าเครื่องใหญ่331นะครับ ไปเลยนะครับก็กดซื้อนะครับ โดยใช้เหรียญ Rollercoin นะทุกคนนะ Rollercoin ในเกมมันถอนไม่ได้ไง มันเลยต้องมาใช้แบบนี้เอานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปอัปเกรดกันเลยนะครับสเต็กเนื้อนะครับ เครื่องขุดสเต็กเนื้อไป มันก็คล้ายๆการฟิวชั่นแหละ ประหยัดพื้นที่นะครับ ที่เขาไม่ขยายพื้นที่ให้ต่อ เพราะว่าถ้าเขาขยายพื้นที่ให้ต่อคนมันจะไม่แบบฟิวชั่นกันครับ แล้วพอคนไม่ฟิวชั่นอ่ะ เกมก็จะเริ่มไม่มีกำไรละ <laughs> คนหันไปทำอย่างอื่นแทนนะครับชั้นไอ้หน้าแรกอ่ะมันยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ สเต็กมันอยู่หน้าไหนวะ หน้า3แน่ๆเลยถ้าทรงนี้ สเต็กเราจะเอาไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวเราเอานี้ออกไว้ก่อนนะครับ นี่เราจะมาไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้น่าจะบวกอยู่นะ ชั้นนี้ 2% โอเค สเต็กไปเลยนะครับ สเต็กผม burn ออกไปละตัวหนึ่ง แล้วก็เครื่องขุดตัวนี้เอาไว้นี่เป็ด ไอ้พวกเล็กๆนี่ผมจะจัดการมันหมดเลยนะ แต่ในการคุ้มค่าเพื่อนๆทุกคนต้องดูว่าในการที่เราอัปเกรดไปเนี่ยนะครับ เรา มันทำได้หรือเปล่านะ ในเรื่องของตัว Rollercoin ที่เรามีนะครับ หรือว่าเราไปซื้อในตลาดมันจะคุ้มกว่าก็ได้นะกำลังขุดที่มากกว่าเราซื้อในตลาดที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจริงๆอ่ะผมน่าจะรื้อหมดแล้วก็จัดใหม่นะ โอเคนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดูในเรื่องของตัว top ละกันนะครับ นี่อันนี้คือผมใช่ปะ อยากเห็น top 1ว่ะ ทำไมไม่มี top 1โชว์หรอ dashboard แปลกมากเลยนี่ไง เราต้องมาเลื่อนข้างล่าง อันนี้คือที่1นะครับ ที่1คือคนนี้นะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูเหมืองเขาได้นะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของ เอ้ย เขากำลังทำอะไรอยู่ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า คือขนาดเขาเป็นที่1เขาเพิ่งเล่นนะ3ปีพอๆกับผมเลย เขาเล่นเกมนะ เขาเข้ามาเล่นเกมนะ คือขนาดเขาที่1เขายังมานั่งเล่นเกมอะนะครับ เครื่องขุดเขาโหดมากนะครับ ชั้นเขาแม่งโคตรสุดยอดอะ อันนี้เราทำตามเขาได้นะ เราก็ค่อยไปชั้นก่อนนะครับ แล้วค่อยอัปเกรดคนนี้ลงทุนเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> แต่ก็ถือว่าเขาเล่นเกมนี่คือนิ่งมากเลยนะ เขาเล่นวันละ60เกมมั้งเนี่ย เล่นวันละ60เกม ถ้าค่าเฉลี่ย40 60 41นี่ ประมาณนี้นะครับ power ของเขาก็ โอ้โห ไปไกลแล้วครับ อันนี้มันเป็น GH ไง มันเลยดูยาก ถ้ามันเป็นในนี้ก็น่าจะที่1อ่ะ คนนี้ก็น่าจะขุดอิ่มๆอยู่นะครับ ก็นี่ไง EH โอ้โห เพื่อนๆดูดิรวมทั้งหมดอ่ะคือ EH นะแล้วกำลังขุดของเราเป็น Z แล้วนะครับ ก็ต่อไปถ้าผม100ล้านน่าจะเป็น EH แหละนะครับอันนี้น่าจะเป็น 3,000 ล้านมั้ง C CH เนี่ย เป็นอะไรที่เดือดพอสมควรนะขึ้น100ล้านก็ได้ก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของตรงนี้ได้นะครับจริงๆตรงนี้ผมเคย 0.2 นะทุกคนแต่กำลังขุดหรือว่าค่าดิบมันเพิ่มขึ้นมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับกิจกรรมอื่นๆก็มีให้ทำหลากหลายนะครับในการคราฟตรงนี้นะทุกคนก็สามารถใช้ ไอ้ตัวนี้มาคราฟเอาได้เห็นป่ะครับเวล2จะได้กำลังขุดเท่าไหร่ก็ลองดูนะครับ นี่นะ นี่ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับตัวของ Rollercoin นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สายฟรีก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ค่อยๆเล่นไปแล้วก็ ถือว่าแจกเยอะในแต่ก่อนนะเรื่องของเครื่องขุดเล็กๆน้อยๆสะสมกันไปนะครับก็ อยู่ยาวมากอะนะครับมันดูดิโฆษณาแปะ คนเติมคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีคนเล่นทั้งหมด4ล้านนะผมเป็นคนที่ 4,700 นะทุกคนอันดับของผมนะก็ถือว่ามาไกลอยู่นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะถอนให้เพื่อนดูมันถอนไม่ได้นะครับมันยังขาดอีก4ด็อกนะครับถึงจะถอนได้ก็น่าจะถอนหลังจากการลงคลิปนี้แหละนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบายจ้า